สมรสเท่าเทียมความรักที่เป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าเพศใดก็มีสิทธิ์ร่วมเดินทาง ชีวิตคู่คือเรื่องของใจ รักเรามีค่าเท่ากัน ในทุกหนทาง ไม่มีข้อแม้ไม่มีการกีดกัน ความรักคือความเท่าเทียมเสมอ เราจะยืนเคียงข้างกัน ในโลกที่
ในนามของรัฐบาล ดิฉันขอแสดงความยินดีกับคนไทยทุกคนค่ะ ที่ต่อจากนี้ทุกความรักของคนไทยจะถูกรับรองทางกฎหมายทุกคู่จะมีชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีบนผืนแผ่นดินไทย กว่าสองทศวรรษค่ะของการต่อสู้ทั้งในทางกฎหมาย การเผชิญหน้ากับอคติ และการเปลี่ยนแปลงค่านิยมของสังคม ชัยชนะในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จจากความร่วมมือของทุกๆคนค่ะ ดิฉันขอขอบคุณอดีตนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาทวีสิน ที่มุ่งมั่นทำงานร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างเต็มที่ตามที่เคยได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาล และฝ่ายค้าน สมาชิกวุฒิสภาที่ร่วมกันผลักดันกฎหมายฉบับนี้ผ่านกลไกของรัฐสภา และสำคัญที่สุดค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณภาคประชาชน พี่น้อง แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส แกนนำสำคัญที่ทำให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้ในวันนี้ได้สำเร็จ ขอขอบคุณทุกท่านที่ทุ่มเททำงาน สร้างความตระหนักรู้ ต่อสู้กับอคติมาตลอดหลายปี ทำให้สังคมไทยยอมรับความหลากหลายทางเพศด้วยหัวใจได้อย่างแท้จริง ทำให้ธงสีรุ้งปักลงบนประเทศไทยอย่างภาคภูมิ ทำให้ประเทศไทยเป็นชาติแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นประเทศที่สามของเอเชียที่ผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมค่ะ ดิฉันเชื่อมั่นในพลังของความรัก และด้วยพลังของความรักของพี่น้องทุกคน ทำให้วันนี้ประเทศไทยได้บันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ทำให้ทั้งโลกได้รู้ว่าประเทศไทยโอบรับความรักทุกรูปแบบ ยอมรับความหลากหลายทางเพศ ซึ่งเป็นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยค่ะ ดิฉันขอเชิญชวนให้พวกเราทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จนี้ไปด้วยกัน และขอแสดงความยินดีกับคู่สมรสใหม่ทุกคู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ